ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำ ตัวแปลงดุมล้อนะครับของ WPL แปลงให้มันสามารถใส่ล้อของ1/10ได้ รู้สึกว่า ราคามัน ผมก็จำไม่ได้แล้ว ซื้อมา สักพักนึงเลยครับ ไม่น่าเกิน204ตัว ตัวแปลงเนี่ยมันจะเป็นอลูมิเนียมครับ แล้วก็จะใช้น็อตตัวหนอน เป็นตัวล็อกแกนเพลาอีกที ผมลองใส่ดูแล้วครับ ไอตัวเนี้ย มันหมุนได้นิ่งเลย ล้อไม่แกว่ง ไม่เหมือนไอ้พวก ตัวแปลงดุมแบบที่ผมใส่อยู่อะ ตอนแรกจะเป็นสีแดง เนี่ยครับ ไอตัวเนี้ย มันสวมแบบหมิ่นๆนะครับ แล้วล้อยื่นออกมาเยอะเลย แล้วตอนยึด ล้อก็ยึดไม่ค่อยดีด้วย แต่ถ้าเป็น ชุดเพลาโลหะมันจะยึดได้แน่นกว่านี้ ถ้าเป็นเพลาเดิมมันจะขันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าจะเสริม เพลาเดิมให้ใช้ตัวแบบที่ผมซื้อมาดีกว่า เนี่ยครับ มันจะใส่เข้ามาพอดีเลย แล้วชิดกับ เสื้อเพลาด้านใน ทำให้ล้อแกว่งน้อย หมุนนิ่งขึ้น แล้วก็ยึดได้แน่นครับ พอดีคลิปนี้เนี่ยผมทำไว้นานแล้ว แต่ไม่ได้ ลงก็ทิ้ง เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาด้วยช่วงนี้ เนี่ยครับมันจะหมุนนิ่ง แต่ถ้าใส่ตัวแปลงสีแดง ล้อมันค่อนข้างจะแกว่งเยอะ เดี๋ยวผมจะลองแกะแล้วลองใส่ ตัวแปลงดุม แบบที่ผมซื้อมาดู มันบางครับไอตัวสีแดงอะแล้วมันสวมกับ เพลาเดิมนิดเดียวเอง ไอตัวปีเนียมที่ผมซื้อมาเนี่ยมันจะสวมเข้าไปเยอะเลย เต็มแกนพอดีอะ แล้วแน่นหนาดีด้วย ตอนใส่ให้รูอันเนี้ย ตรงกับด้านที่แบนๆนะครับ ให้น็อตมันลงไปล็อกตรงด้านที่แบนของเพลา จะมีด้านเหลี่ยมๆอยู่ครับ เนี่ยให้มันลงด้านแบนพอดี ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์สั่งดุมอันเนี้ยไว้ ใต้คอมเมนต์แล้วกันครับ เผื่อใครสนใจจะได้สั่งไปใช้ได้ใช้ดีครับอันเนี้ย เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ ขันพอตึงๆพอนะครับ ให้แน่นพอดีพอดีอ่ะ ทางที่ดีถ้ามีตัวกันคายอย่าไปใส่นะครับตัวกันคายอ่ะ ถ้าใส่ขึ้นมานี่น็อตตัวหนอนจะเสียทันทีเลย เพราะว่ามันจะแน่นมากแล้วขันไม่ออก ถ้ากลัวมันคายก็ใช้พวกกาวดีกว่าครับ กาวทาปะเกนน่ะกาวดำ ทาไว้ที่เกลียวมัน พอมันแห้งปุ๊บมันจะกลายเป็นตัวกันคายเองแล้วมันจะขันออกได้ ไม่แน่นเหมือนไอ้น้ำยากันคาย อันนั้นมันจะพาน็อตเสียไปเลย นะครับล้อจะหมุนนิ่งขึ้น แต่ชุดเพลาเดิมเนี่ย เสื้อเพลาเดิม มันจะแกว่งหน่อยๆอยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่ได้มีลูกปืนมารองรับ มันหมุนอยู่บนบูชเฉยๆ มันจะเลยทำให้แกว่งหน่อยๆ ถ้าเป็นชุดเพลาเดิม เนี่ยครับตรงเนี้ย มันจะแกว่งหน่อยๆ เพราะว่ามันไม่มีอะไรรองรับ มันหมุนอยู่กับเสื้อพลาสติกเปล่าๆ แต่มันก็จะดีกว่าไอ้ตัวแปลงดุมสีแดงนั่นหน่อย มันจะแน่นขึ้น ครับสำหรับคลิป แนะนำตัวแปลงดุม WPL ให้ใส่ล้อของ1/10ได้ก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อกันได้ครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ